สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า วันนี้พบเจอกับฝรั่งฝั่งโขงอยู่ในครัวจ้า วันนี้มายืนแพ่แวอยู่ในครัวนะคะ มื้อนี้ฝรั่งฝั่งโขงมีไอ้แนวมาเฮ็ดแปลกๆใหม่ๆ ตั้งแต่เกิดมาก็ยังบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อเนาะจ้ะเนาะ ฝรั่งฝั่งโขงจะลองเบิ่ง ไปเห็นอันปลามาโตงามงามจ้ะ ปลาทู ปลาทูจ้า ปลาทูแต่ไม่อยู่ในเข่งนะคะ เบิ่ง เห็นบ่จ้ะ ปลาทูตัวสวยๆใหญ่ๆเลยจ้ะ ปื๊ด โตบักใหญ่ ปลาทูตัวใหญ่ตัวสวยเลยจ้า ได้เมนูใหม่เมนูเด็ดมาเฮ็ดลองเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ฝรั่งฝั่งโขงก็บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อเด้อจ้ะเด้อ สิลองมาเฮ็ดปลาทูเบิ่งจ้ะ ปลาทูนึ่ง ปลาทูหน้าหักนี่ล่ะ เบิ่งเนาะจ้ะว่ามันสิเป็นจั่งใด มันสิเป็นปลาทูให้เฮาบ่ โตใหญ่ใหญ่งามงามจ้ะ ซื้อมาสองถุงเลย ใหญ่บ่จ้ะ ใหญ่อีหลีพุ้นน่ะ สะออนโตปลาจ้ะ สะออนโตปลาเพิ่นใหญ่ดีจ้ะ พุ้นน่ะ สิลองมาแกะเบิ่ง เพิ่นว่าแกะง่ายๆ แต่ว่า เบิ่งฝรั่งฝั่งโขงแกะมาแล้วสามโต แกะแล้วเรียบร้อย ออกมาก็สวยอยู่จ้ะ แต่ว่ามันหังบ่ถูกหลักการ สั่วสิแกะได้ เดี๋ยวเฮาก็สิแกะแล้วสิหมักแล้วก่อนสินำไปนึ่ง นึ่งก็สิหักคอเพิ่นออกไปจั่งซี้ ปลาทูหน้าหักน่ะจ้ะ บ่มีวิธีมีหยังเด้อจ้ะ เพราะว่าฝรั่งฝั่งโขงก็เฮ็ดบ่เป็น แต่อยากมาลองเฮ็ดเบิ่งซื่อๆ ว่ามันสิเป็นจั่งใด เพิ่นว่าเอาซ้อนนี่ขวัดออก แต่ฝรั่งฝั่งโขงลองเฮ็ดยากยากจ้ะ เอาซ้อนเฮ็ด ฝรั่งฝั่งโขงเฮ็ดแบบนี้ อันนี้จ้ะ นี่ สิจกเพิ่น อันสิจกเข้าทางเหงือกเพิ่นนี่จ้ะ ฝรั่งฝั่งโขงสิจกเข้าทางเหงือก เอาออกทางเหงือกเลยจ้ะ นี่ จกอันนั้น จกเข้าทางเหงือก เอามือจกเข้าไปก่อนจ้ะ บ่ได้ใส่ถุงไม้ถุงมือเด้อจ้ะ บ่ถนัดดอก ใส่อันนี้แหละ แล้วฝรั่งฝั่งโขงก็จะดึงเพิ่นออกมาเลยจ้ะ ดึงเพิ่นออกมานี่ นี่ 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 ดึงออกมาแบบนี้เลยจ้า ดึงออกมาแบบนี้ง่ายดีจ้ะ แล้วก็จะใส่ซ้อนนี่ ขวัดทางในอีกจ้ะ เพราะว่า บ่มั่นใจว่าเพิ่นจะสะอาดบ่หั้นนะ ฝรั่งฝั่งโขงก็จะใส่ซ้อนขวดข้างในนี่จ้ะ ขวดข้างในออกมาอีก ให้เพิ่นออกให้เบิดเลยนะจ้ะ จะขวดลงขยะพี้เด้อจ้ะ บ่ขวดใส่โตปลาทูนี่มันจะดำ นี่ ค่อยเฮ็ดเพิ่นจะแตก อันนี้สูตรฝรั่งฝั่งโขงเองจ้ะ แต่ว่าสำหรับผู้ที่เฮ็ดเป็นเพิ่นก็เฮ็ดง่ายเด้อจ้ะเด้อ อันนี้สำหรับคนทำไม่เป็นก็จะประมาณนี้จ้ะ เด้ ล้างเบิ่งว่ามันสะอาดบ่ ฝรั่งฝั่งโขงจะล้างจะจกเบิ่งข้างใน นี่ มันบ่สะอาดก็จกมันออกมาจ้ะ จก เอามือจกเข้าไปหม่องเหงือกเพิ่นนี่ล่ะ นี่ นี่ เด้ แป๊บเดียว แต่ว่าคันคนเพิ่นเฮ็ดเป็นเพิ่นก็จะจกดึงเทื่อเดียวออกมาง่ายเลยเนาะจ้ะเนาะ ฝรั่งฝั่งโขงก็จะส่องเข้าไปเบิ่งข้างในว่าเพิ่นสะอาดดีบ่ สะอาดจ้ะ สะอาดเลยเด้ ออกมาก็ได้แล้วจ้ะนี่ เดี๋ยวจะเอาไปหมักไปนึ่ง เวลาเฮานึ่งเฮาก็จะหักคอเพิ่นลงสิ นี่จ้ะ บ่ขาดเลยจ้ะ สวยงาม ปลาทูของฝรั่งฝั่งโขง เฮ็ดลองไปเรื่อยๆ เบิ่งจ้ะ โอ้ สำหรับผู้ที่เพิ่นเฮ็ดเป็นคือสิง่ายกว่านี้เนาะจ้ะเนาะ อันนี้ขนาดฝรั่งฝั่งโขงครั้งแรก เพิ่นขายอยู่นี่อันโตหนึ่งก็จะประมาณ 4 5 ยูโร ลางเจ้าก็ 5 ยูโร ลางเจ้าก็ 4 ยูโร ก็จะใหญ่กว่านี้หน่อยนึงจ้ะ ลางเจ้า 7 โอโร 7 โอโรก็จะรุ่นใหญ่ บ่แม่นใหญ่ส่ำแขนฝรั่งฝั่งโขงพี่ว่าอัน 7 โอโร นี่จ้ะ ดึงออกมาออกเบิดเลยจ้ะนี่ จกเข้าทางเหงือก จกเข้าทางเหงือกปุ๊บ ออกมาแล้วก็เอามือล้วงเข้าไปใหม่จ้ะ มือไปล้วง ล้วงขวดออกมานี่ ก็จะออกเบิดเลย เลยจ้ะนี่ เด้ ออกเบิดสะอาดจ้ะ ส่วนฝรั่งฝั่งโขงใส่ซ้อน นี่สำหรับที่มือเฮาบ่ถึงเด้อจ้ะเด้อ มือเฮาบ่ถึงนี่เฮาก็ใส่ซ้อนขวดออกมาได้ นี่ เพื่อความสะอาดจ้ะ ใส่ซ้อนเข้าไปขวดเพิ่นอีก ให้เพิ่นสะอาด ง่ายอยู่จ้ะ บ่ขาด นี่วิธีจกปลา จกปลาทู <laughs> วิธีจกปลาทูเพิ่นว่าพะนะ นี่จ้ะ มือใหม่หัดทำจ้ะ ฝรั่งฝั่งโขงก็จะล้างเบิ่งนำ ว่าเพิ่นสะอาดบ่ บางโตก็จะบ่สะอาด ต้องจกต้องล้างให้สะอาดเด้อจ้ะมันสิขม มันจะขมขี้ปลาทูน่ะ เอาล่ะ จ้ะ ส่องเข้าไปสิ ส่องเข้าไปสิสะอาดไหม สะอาดแล้ว สะอาดแล้วคือจกถืกอยู่นี่ จ้ะ ดำๆเดิมๆนี่จะเอาออกให้หมดเลย จะได้แซ่บอร่อยจ้ะล้างให้เพิ่นขาวเลย เคยซื้อแต่เพิ่นกิน ลองเบิ่งจ้ะ ว่าจะเป็นแบบใด ซื้อกินแพงๆจ้ะปลาทูปลาทูอยู่นี่ นี่ เนี่ยจ้ะเดี๋ยว Farang Fang Kong ก็จะเฮ็ดจังซี่ล่ะไปเรื่อยๆเนาะจ้ะมารอเบิ่งขั้นตอนที่ว่า นึ่งออกมามันจะเป็นปลาทูหรือเป็นอิหยังเนาะจ้ะเนาะคันมาเบิ่งอัน Farang Fang Kong แกะเบิดนี่ มันก็จะยาวเกินไปจ้ะโดนพร้อมเพราะว่า Farang Fang Kong เฮ็ดบ่เป็นอาจจะค่อยเฮ็ดไปเนาะจ้ะเนาะไปมาเบิ่งตอนต่อไปกันเลย นี่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า Farang Fang Kong เฮ็ดแล้วเรียบร้อยแล้วจกใส่แล้วเรียบร้อยแล้วจ้าสวยๆจ้ะ เดี๋ยว Farang Fang Kong จะนำไปหมักไว้ นำไปหมักแล้วแล้วก็จะเอาวัน ไปนึ่งจ้ะ10ก็โต2 4 6 7 8 9 10 11 12 12โตจ้ะ12โตใช้เวลาไป บ่ฮอดอันนั้น12โตบ่ฮอดครึ่งชั่วโมงจ้ะแป๊บเดียว เก่งอยู่นะ เห็นว่ากระไดจ้าเห็นไหมทำเป็นทุกอย่างทำปลาทูนึ่งก็เป็นจ้า หอมหอมจ้ะเจาะออกมาอัน งามงาม เห็นแต่เพิ่นเฮ็ดจ้ะ มาเฮ็ดเองเฮ็ดเป็นละภูมิใจเนาะจ้ะเนาะดีใจว่าเจ้าของเฮ็ดปลาทูเป็น เบิ่ง Farang Fang Kong จะนำไป หมัก ไอ้ใส่เกลือไว้ ทิ้งไว้แล้วก็จะพามานึ่งเนาะจ้ะนึ่งออกมาจะสวยงามแค่ อัน จะสวยงามบ่มัดล้อเบิ่งเนาะจ้ะเนาะว่า Farang Fang Kong จะทำปลาทูนึ่งสำเร็จไหม นี่จ้าทีนี้ Farang Fang Kong ก็จะมา เฮ็ดไอ้ ปลาทูแช่น้ำเกลือไว้ อันนี้ เอาเกลือลงละจ้ะ Farang Fang Kong เอาเกลือลงละ นี่จ้ะปลาทูของเฮา เวลาจก Farang Fang Kong ก็จะนี่เด้ เอามือเข้าทางนี้นี่จ้ะ เอามือเข้าไปคว้านตรงนี้ เหงือกเพิ่นนะจ้ะ แล้วก็ดึงไส้เพิ่นก็จะหลุดออกมาเลยจ้ะ ท้องปลาก็จะสวยงามแบบนี้เลยจ้ะนี่ ท้องปลาออกมาก็จะสวยงามเลยจ้ะ นี่ นี่ จกเข้าไปเพิ่นบ่ขาดดอกจ้ะ จกเข้าไปทางเหงือกเพิ่นนี่ คว้านเหงือก เหงือกสองอัน แล้วก็ดึงไส้เพิ่นก็หลุดออกมา วิธีหักคอปลานี่จ้ะ นี่ นี่ เขาก็จะหักแบบนี้ นี่ หักลงมาแบบนี้เลยจ้ะ นี่ ให้ข้อนี่ หักแบบนี้ นี่ เขาก็จะได้ปลาทูหน้าหักออกมาแบบนี้ เอ้า อยู่ไสละหน้าเพิ่น นี่ นี่จ้ะ ก็จะได้ปลาทูหน้าหักแบบนี้จ้า เห็นไหม แล้วก็จะไปนึ่ง นึ่งแล้วเขาก็จะไปกดหัวเพิ่นลงแบบนี้จ้ะ เราก็จะได้ปลาทูหน้างอคอหักออกมาแล้วจ้า เบิ่ง Farang Fang Kong ก็จะแช่น้ำเกลือก่อนเด้อจ้ะ เอาอันแช่น้ำเกลือไว้ก่อนจัก 10-20 นาทีแล้วก่อนจะเอาไปนึ่งเนาะจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ้า Farang Fang Kong หมักไว้แล้วเรียบร้อยละ จะมาทำการนึ่งเลย บาดนี้หักคอนึ่งเลย นี่ มักหักหน่อยหักหลาย นี่ จังซี่จ้ะ นี่ จะเอาลงเลย ใส่ซึ้งนึ่งเลย มักหักหน่อยหักหลายเฮ็ดเอาจ้ะ นี่ จับเข้าไปหม่องเหงือกมันนี่ล่ะจ้ะ แล้วก็หักลง นี่ จะหักส่ำใด หน้างอคอหักเพิ่นว่า เอ้ย ปลาทูเครียดบ่ หน้างอคอหักนี่ ดีใจทำเป็นจ้า เราก็ทำเป็นเหมือนกัน เคยซื้อแต่เพิ่นกินจ้ะ ไปซื้ออยู่อันนำฮ้านก็ตัวน้อยๆ น่ะจ้ะ ตัวน้อยๆ บ่เป็นตาแซ่บให้ เวลาเราเอามาทอดก็บ่แซ่บจ้ะ นี่ไง หักคักไหม หน้างอคอหักจ้ะ Farang Fang Kong ก็จะจัดใส่ซึ้งก่อนเด้อจ้ะ ซึ้งมันสูง เดี๋ยวบ่เห็น มาเบิ่งตอนเพิ่นนั่น Farang Fang Kong นึ่งสุกเนาะจ้ะเนาะ ว่าจะสวยงามแค่ไหน เห็นไหมปลาทูของเรา สวยงามขนาดจ้ะ เอ้ย เห็นบ่ หน้างอคอหักอย่างสวยงามเลยจ้า ปลาทูนึ่งของเราสวยมากจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า Farang Fang Kong ก็ทำเป็นจ้า ปลาทูนึ่งอร่อยอร่อย จ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า นึ่งสุกเรียบร้อยสวยงามเลยจ้ะ คอหักเพราะว่าแพะแวะอยู่จ้ะเนาะ ดีใจมากเลยจ้าที่ทำปลาทูนึ่งเป็น ครั้งแรกของฝรั่งฝั่งโขงจ้ะ ครั้งต่อไปจะให้สวยกว่านี้พุ้นน่ะ มีแต่โตใหญ่ๆ เป็นตาแซ่บจ้า